แปลงกายเป็นมนุษย์สง่งาม ทั้งซ้ายขวายิ่งชิงชังข้างแขนแน่นอุราจะใครดา่าให้ระยำด้วยคำ่านตัวน้องนี้ยังไม่มีคู่สูตรสมเป็นสาวภมจารีอยู่ครบควนน้องยังบริสุทธิ์ผุดผ่องน้องยังวอจิ้งอยู่เลยนะเพคะเอาไปพ้นนางแพทยสยาบ้ากรรมมามา้าเที่ยวใครขอน้องกอดหน่อยนะ เอาวะเป็นไงเป็นกันแม่นายักหากวันข้างหน้าเราทำให้เจ้าขุนเคืองใจเจ้าไม่จับเรากินหรือไม่กินไม่กินเพคะด้วยเกียรติของข้าข้าสัญญาว่าหากวันใดคิดร้ายขอให้ตายไปในบัดดลแต่ตอนนี้ขอกินเสด็จพี่ก่อนนะเพคะจักล่จับความไปตามเรื่อง รปรเมศรพระแช่ถาองค์อาภัยมณีสีโสภาตกยากอยู่คูหามาช้านานกลับด้วยนางอัสุรีนรมิตรเป็นคู่ชิดเฉยชมสมสมานต้องรักใครไปตามยามกันดานจนนา my heart have... เอากลับไปถามเสด็จพ่อดีกว่า มาได้อย่างไรลูกแอบเปิดปากถ้ำออกไปไว่ายน้ำเล่นมาจ้าเอาเถอะช่างมันก่อนพ่อมีเรื่องจะคุยกับเจ้าแท้จริงแล้วแม่เจ้าเป็นยักษ์เราสองพ่อลูกจะต้องออกจากถ้ำทองอย่างนี้มันบ่สไซย่าไซ้ราบอดได้ย่าไซบอได,ด้จริงเรื่องจริงงั้นเอาเช่นนี้เดี๋ยวข้าจะพาลูกเมียมาช่วย พาทาทั้งสองออกไปจากที่นี่ขอบคุณท่านมากแต่ตอนนี้ข้าต้องขอเออถึงสมุด,ดแล้วก้อนที่ปิดป,ปากถ้ำเหรอลูกพ่อไม่ต้องห่วงแค่นิดเดียวสกดปุ๊บหินก็ขยับปั๊บเจ้ามีแรงมหาศาลขนาดนี้เห็นทีเราจะได้หนีแม่เจ้าได้แน่แน่แม่เธอเรา อยากพิสูจน์ไห่ลังเสด็จพ่อได้สมมติพ่อเป็นก้อนหินนี่พ่อไม่แข็งอะ่ะพ่อต้องแข็งจริงเหรอลูกแล้วหินบ้านพ่อไม่แข็งหรองั้นพ่อจะเป็นก้อนหินที่แข็งแกร่งที่สุดเลย คะบอกแม่สิลูกว่าวันนี้ทําอะไรบ้างวันเนี้ยข้าเปิดเปิดปากเป่าปีทั้งวันเลยเป่าปีนะ่ะเป่าปีให้แม่ฟังสิลูก น้องรักกลับมา่เหนื่อยที่ว่าพักก่อนสิจ๊ะจะได้หายเหนื่อยกลับมาเห็นหน้าลูกกษับรามีพร้อมกันเมียก็หายเหนื่อยแล้วจ้คพักต้องพักต้องพักสิจ๊ะจะได้หายเหนื่อยเมียพักก็ได้จะได้หายเหนื่ยอยน้องรักน้องรักอียัยษ์หลับ่ด้ดีไหเอาล่ะตามที่ได้คุยกับท่านเนื่อ เราจะต้องล่อดวงนานยักษ์ออกจากถ้ำให้ได้เอาอย่างไรดีไม่นะยาเสด็จพี่อยู่นี่น้องรับตื่นขึ้น,นมากางดึกอย่างนี้มีเรื่องอะไรหรือเปล่าจ๊ะน้องฝันร้ายไปคะน้องฝันว่าเทวดาออกมาทำลายถ้ำของเราแถมทุกตีน้องด้วยมีอะไรอีกจ๊ะ แล้วเทวดาก็ความทูกตาของน้องแล้วก็ห่อกลับไปโบราณว่าหากฝันร้ายให้มุ่งหมายจำศีลละเว้นอาหารอดข้าวอดน้ำสามวันเพื่อเป็นการสะดอเพรานะน้น้องรักจริงเหรอไปมครับเสด็จพี่พี่ไม่ตัวน้องรักแน่นอนงั้นสิอยนะู่ในทําไหมไปคะหวานใจของน้อง ถูกเขาจับมาแต่ยังจะมาช่วยเขาประเสริฐจริงๆแม่แม่จ๋าก็นั่นมันผู้ชายมีผัวแล้วป้าถ้าว่าเขาแมนจะตายไม่เจ้าหน่ะมีผัวแล้วอุ้ยพ่อแกก็แรงเกินอยากซิวกับผ ข้าบัเขาฮ้าก hey, so ็ร nice> of ักท่านเพคะจังหวตลมือได้เจอแม่มาเต็มเต็มแม่นางก็จะมันแหลกเอาล่ะเวลานี้บอกที Alright, <h <h right. <h ่สุด uh เราควรไปกันได้แล้วสามวันก็กลับมาจากการรักษาศีลตามคำสามีบอกเมื่อนางพีเสื้อสมุดมาถึงกลับเห็นแผ่นหินปากท่านถูกเปิดออกผัวไม่อยู่ลูกไม่อยู่แก้วตาและดวงใจที่รวมความรักทั้งหมดของนางหนีหายไปเสียแล้วเมื่อนั้น มันจึงเป็นเวลาที่นางทนไม่ได้อีกต่อไปความแค้นเริ่มสูงอ,อกนางจนแทบหมดใไ,ไม่ว่าต้องใช้วิธีใดนางต้องเอาผัวและลูกกลับคืนมาให้ได้ไอ้ตนใดบางอาจเอาลูกเอาผัวของกูไปมึงใช่ไหมมึงใช่ไหมไม่ใช่แล้วมันนั่งตรงนี้ทำไมไมิได้การละ ข้าจะต้องรีบไปตามหัวลูกข้ากลับมาผ่านไปไม่กี่วันนางผีเสื้อสมุดก็าตามมาทันจินสมุดจึงอาสารกหลอกล่อถ่วงเวลาแม่ไว้เปิดโอกาสให้พวกเงือกพาพ่อของตนหนี เสด็จพ่อเสด็จแม่หนูก็เหมือนกันหนูขอไปหาเสด็จปู่เสด็จย่าลูกขอลาฝ่าทุลีจักปีเดียวไปท่องเที่ยวหาประเทศเขตนะครต่อแหลมันไม่จริงมันตั้งใจที่จะทิ้งกูไปตลอดกาลโปสินสมุทรตอนนี้แม่มีรูปร่างใหญ่โตแม่ขออุ้มไปส่งนะไม่ต้องหรอกครับ ไม,ไม่้องที่แมไม่ไม่ไม่ต้องครับ ว่าพ่อไพมินีจะปลอดภัยรวมถึงลูกของเราด้วยไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเราก็ได้เจอลูกแล้วหยุเดเี๋ยวนี้บอกมาว่าผัวก็อยู่ไหนถ้ามึงไม่บอกกูจะควักลูกตาของพวกมึงทั้งคู่เลยแหมใจเงจิตจ๊ะ หลังวๆอยู่ทางนู้นแต่เขาว่าไปทางน,นูนะ้นปู่รีบพวกมึงจะเถียงกันอีกนานไหมถ้ามึงรีบทำไมไม่ถามตั้งแต่เมื่อวาเล่าปากดีนะกูรู้นะว่าพวกมึงขโมยผัวของกูไปผัวหล่อนไปกับพวกข้าเองถึงข้าจะสวยและมีเสน่ห์มากข้าก็ไม่เคยขโมยผัวใครเจ้าควรปล่อยพระอภัยมณีไปได้แล้ว พราะคนที่ใช่ไม่ต้องพยายามอ๋อเธอเจ็บจีคุณผู้ามต้อมุนไม่ยอมบอกยังก็ตาไปอยู่ในท้องคุณัะนเกาะแก้วพิสดารนี่เราต่องเรือมาถึงเกาะแสนไกลแห่งนี้ก็ยังไม่พบพระอภัยมณีเลย เอทีคงหมดหวังอย่าพึ่งท้อไปบางทีท้าไทยมน,นยีอาจจะอยู่บนก่อนนี้ก็เป็นได้นี่พวกเจ้าพระอภัย่ันยังปอดไัย างนี้มาทางนี้นมัสการพระเจ้าตามันเกิดเรื่องราวอะไรล่ะมหาบพิษเล่าความมาข้าและลูกสินสมุดหนีเมียยะนามว่านางผีเสื้อสมุดมาหาพระเจ้าตาไม่ต้องวอรี่บนเกาะแก้แวเราเนี่ยไม่มีใครขึ้นมาแน่เพราะตาสีเล็ยยังไว้ทุกที่พูดผีปีศาจร้ายขึ้นมาไม่ได้ปลอดภัยแน่นอน ตรงไหนที่ไม่ปลอดภัยตาตามมาดูตามมาดูเจ้าจะได้รู้ตาตรงไหนเขตน้ำบอกฉันก่อนตรงนี้ตรงนี้อ้าวตรงนี้เขตน้ำตาตทำไรขุีอุบาแถเหยียวพาบิดาว่านากแล้วปะเจาตาที่น่าก,กว่าอี ท่าใดนั้นนางผีเสื้อสมุทรก็ปรากฏกายต่อหน้าทุกคนเอ็งไม่ต้องกลัวยังไงมันก็ขึ้นมาไม่ได้กลับไปเถอะแม่ผีเสื้อเสียงอะไรนั่นเสียงเอคโคอยู่บนเกาะเสียงมันกล้องพระเจ้าตาเจ้าเป็นยักษ์เราเป็นมนุษย์อยู่ด้วยกันไม่ได้หรอกแต่ข้าดักพีพี่ต้องกลับไปอยู่กับข้าด้วย ฟังอัตมากอดแม่ผีเสือ้อไม่มีใครเขาตายเพียงเพราะมันเองไม่รักมีแต่คนที่ตายก็ไม่รักตัวเองรักคนอื่นมากไปมากกว่ารักตัวเองรักเองเจ็บเองจะไปโทษใครปู่มไม่ฟังเทียัยกลับไปอยู่กับน้องเทำไมคะน้องเอ,อ๋ยคนกับยักษ์มันรักกันไม่ได้ พ,พี่กับนางปลาสวายนั่นยังรักกันได้เลยปลาสวายอะไรจะสวยขนาดนี้ให้เกียดแอรีเร่เมืองไทยเหรอจ้าก็น้องเงื่อเขาสวยอ่ะข้าไม่สวยตรงไหนตอบมาสิข้าสวยใช่ไหมข้าสวยใช่ปะอีเสื้อสม,มุดเอ๋ยครั้งนี้เพราะกําทำให้วุ่นก็ใครลหละทำให้วุ่นถ้าไม่ใช่เพราะพวกมึงอีหนอ อย่าไม่เกี่ยวผ้าลายเสียกุลีนะอย่าหมดไม่สนลูกไข่อย่างเจ้าต้องเจอคาถาหรือว่าจะเป็นคาถานัรงโต คืนผัวให้กูซะด,ดีๆอีนางผีเสื้อเอ,อ๋ยไม่ควรคิดไปต,ตามด้วยความโกรธหัวหายให้หัวเราองไง่าฮ่าฮ่ากูาายอยากจะรู้นะถ้าเมยียมึงหายมึงจะยังหัวเราออยู่ไหมอ๋อลืมไปมึงคงไม่มีเมียมีแต่ผัวอีกกระเทยมึงอสีกระเลยยังโมไว้วุ่นวายอีตายหง มึงจะสิจะตายโห่ตากูไม่ตายห่หรอ,โอ,โอกโว้ยทำไมอากูตายห่า <c oughs> มึงก็มาแล้วสิเราเฮ้ยตกลงมึงจะกลับไม่กลับกูไม่กลับงั้นต้องพึ่งคาถาเสษมนต์ทายของข้าหลังงานนี้อเออแล้วเสกทรายไปฟางแล้วเสกทรายไปฟาง ยิบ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 แล้วเสกสายสายความเมื่อนางยัษ์ตนทายของพระเจ้าตาพลาใส่นางก็ดิ้นทุรนทุรายปวดแสบปวดร้อนไปทั่วทั้งตัวปากไปก่อนเถอะ นางคงจะวนเวียนอยู่รอบๆเกาะแห่งนี้แล้วแต่พวกเจ้าอยู่บนเกาะนี้ต่อจะปลอดภัยที่สุดไม่มีใครรู้ว่านางยักษ์ไปอยู่ที่ไหนทำอะไรหรือคิดอะไรอยู่แต่ถ้าอยากรู้ตอนจบของเรื่องนี้โปรดติดต,ตามในปีต่อไป